พี่ไม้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  เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับคือว่าป้าฟ้ากับตองอะตีกันอะพี่รีบไปดูเร็วหุยไม่รู้เป็นยังไงบ้างอะพี่
เอาแล้วทำไมบิ๊กไม่ห้ามเขาล่ะวิ่งมาบอกพี่แบบนี้ทำไมเออเออไม่ต้องละงั้นเดี๋ยวพี่ฝากร้านหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะรีบวิ่งไปห้ามเขาเดี๋ยวนี้แหละ
ได้ครับพี่ไม้พี่ไม้รีบไปดูเลยเดี๋ยวผมดูแลร้านให้
โอ้ย
แก ไป
มานี่จะไม่หยุดใช่ไหมฮะ
เอาคืนมา เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ยนี่ฉันเจ็บนะเนี่ย
ตอง
โอ๊ยป้า
นี่นะคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อะไรกันเนี่ยทำไมไม่คุยกันดีๆจะตบกันแบบนี้ทำไม
พี่ไม้ก็ดูสิ ป้าเขามาหาว่าฉันขโมยของเขาอะ
ใครหาว่าฮะก็แกเป็นคนเอาของฉันไปจริงๆเอาคืนมาหน่อยนี้เลยนะ
ฉันไม่ได้ขโมยไม่ได้เอาของป้าไปเลยสักอย่างมาหาว่าฉันขโมยแบบนี้มันเกินไปนะป้า
ใครใครเกินไปฉันรู้ว่าแกเอาลังของฉันไปเอาขึ้นมาในนี้นะตอง
ป้าฉันไม่ได้เอาไป
นี่หยุดหยุดหยุดทั้งคู่เลยนะ อะไรกันเนี่ยกับอีแค่ลังกระดาษเนี่ยนะแม่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอแม่คะงั้นแม่เล่าให้มายฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แม่เก็บลังเอาไว้ตรงไหนแล้วมันหายไปได้ยังไงคะ
แม่ก็วางไว้หน้าบ้านน่ะสิมายแต่ว่ามันหายไปอ่ะแล้วแกรู้ไหมว่าแม่อุตส่าห์เก็บมาเป็นเดือนเลยนะกะว่าจะขายเอาเงินไปใช้ซะหน่อยอ่ะ อ้าย ขายหมดเนี้ยก็น่าจะมีเงินหลายตังค์ไปเล่นไพ่อยู่เว้ยเฮ้ยหมันหมานหมาน เอ้าเฮ้ยกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ฉันไปไหนเนี่ย
โอ้โห นี่ลังเยอะขนาดนี้ขายได้หลายบาทแล้วเนี่ยป้า
จ้า มายมายรู้ไม่รู้ว่าลังนั้นมันสำคัญมากเลยนะถ้าเกิดขายเนี่ยมันได้หลายตังค์เลยนะมาย
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆทำไมป้าไม่เชื่อฉันบ้างฮะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวก็ไปค้นที่บ้านฉันเลยไหมล่ะ
แกไม่ต้องมาพูดเลยแกขโมยของฉันหลายรอบไปนะแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้เอาไปงั้นเหรอฉันไม่เชื่อแกหรอกนะฉันรู้ว่าแกต้องขโมยของฉันแล้วก็ไปซ่อนไว้บ้านแกแน่ๆเลยเนี่ย
โอ้ยพอเถอะค่ะแม่ เฮ้ย ตองพี่ว่าตองกลับบ้านก่อนนะไปสงบสติอารมณ์ก่อนอะแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ก็ได้ แล้วต้องจะรอดูนะว่าพี่จะจัดการยังไง
อืมอืม
นี่แม่คะ พอได้แล้วค่ะ อะไรกันเนี่ยกับไอ้แค่เรื่องลังกระดาษเนี่ยแม่ไม่อายชาวบ้านเขาหรือไงคะนี่แม่เสียงดังมากเลยนะคะ แม่หมายว่าแม่เข้าไปพักผ่อนในบ้านก่อนดีกว่าค่ะมายมีงานที่ร้านให้ทำอีกตั้งเยอะนะคะแม่ไปค่ะเข้าบ้านเถอะ
แต่แม่เสียดายสิมายค่ากระดาษตั้งหลายตังค์อ่ะ
มายรู้ค่ะแต่เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมายจัดการเรื่องนี้ให้เองนะไป เข้าบ้านนะคะ บิ๊กขอบใจมากเลยนะที่มาเฝ้าร้านให้พี่อ่ะ บิ๊กกลับก่อนก็ได้
ได้ครับพี่มายงั้นผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดี
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่ให้ค่าขนมนะ ตอบแทนที่มาเฝ้าร้านแทนพี่อ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่มาย ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปแล้วจ้ะ เด็กดีจริงๆเลย
นี่มายกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
สรุปบัญชีนี่แหละค่ะ
แล้ววันนี้มายเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะมาสนุกมากเลยนะคะ
ดีแล้ว มายก็รีบปิดร้านนะแล้วก็กลับไปกินข้าวเย็นได้แล้ว อืมมายพี่ถามอะไรหน่อยสิ บ้านเราอ่ะมีกล่องกระดาษแข็งๆบ้างไหมอ่ะ
ทำไมอยู่พี่ถึงมาถามเรื่องกล่องกระดาษแข็งๆอะคะ แต่ว่าที่บ้านก็น่าจะมีอยู่นะคะมาเห็นว่าแม่เขามีอะค่ะ
ก็วันนี้พี่เห็นบิ๊กอ่ะเอากล่องกระดาษไปขายได้ราคาดีมากเลยนะ พี่ก็คิดว่าบ้านเราน่าจะมีอยู่เหมือนกัน
อ๋องั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูกันที่บ้านก็ได้ค่ะ พี่น็อตเงินหายไปพันหนึ่งค่ะ
นี่ มายลองนับดูก่อนไหมมายอาจจะนับผิดก็ได้หรือว่าวันนี้มีลูกค้ามาเซ็นไว้แล้วมายอาจจะลืมก็ได้นะ
ไม่ใช่ค่ะพี่น็อตจริงๆมายอะสรุปบัญชีแล้วก็โอนเข้าธนาคารไปเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าคนล่าสุดอะมาให้เงินสดมายสามพันมายก็เลยเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์แต่นี้มันหายไปพันหนึ่งอะ อ๋อ มายนึกออกแล้วค่ะมายให้บิ๊กมาเฝ้าร้านแทนมายแป๊บหนึ่งอะพอดีมายกลับเข้าไปที่บ้านมา ถือว่าบิ๊กจะเป็นคนเอาไป
มายมายใจเย็นก่อนนะร้านเรามีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวพี่เช็คให้
ค่ะ
พี่มายพี่น็อตสวัสดีครับนั่งก่อนสิครับ
ไม่เป็นไรหรอกพี่มาแป๊บเดียวพี่มีเรื่องจะถามหน่อยอ่ะ
เอ่อเรื่องอะไรล่ะครับ
เอ่อพี่เห็นว่าหน้าบ้านบิ๊กเนี่ยมีกล่องลังเต็มไปหมดเลยอ่ะพี่อยากรู้ว่าบิ๊กเก็บเอาไว้ขายเหรอแล้วขายได้เท่าไหร่ล่ะได้เงินดีไหม
ทำไมครับมีอะไรหรือเปล่า
เผอิญว่าแม่พี่น็อตอะเขาก็ชอบเก็บลังกระดาษพวกนี้เหมือนกันแล้วเขาก็เก็บเป็นเดือนๆเลยนะได้เยอะมากเขาก็เลยอยากเอาไปขายพี่ก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดขายเจ้าเดียวกับบิ๊กเนี่ยมันจะได้เงินเยอะหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็ราคามันขึ้นขึ้นลงลงอะครับช่วงนี้ราคาขึ้นก็ได้เงินเยอะหน่อยครับพี่มาย
อืมงี้นี่เองเออบิ๊กพี่มีเรื่องจะบอกด้วยนะ ที่ร้านพี่อ่ะมีกล้องวงจรปิดนะ
อะไรนะครับ ร้านพี่มายมีกล้องวงจรปิดเหรอครับ
ใช่ ถึงร้านพวกพี่อ่ะจะเป็นร้านเล็กๆในหมู่บ้าน แต่พี่ก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ เผื่อวันหนึ่งอ่ะจะมีเด็กๆมือบอนมาขโมยของไป แล้วกล้องวงจรปิดพี่อ่ะก็สามารถดูผ่านมือถือได้ด้วยนะ บิ๊กจะดูไหม
บิ๊ก เราอะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะพี่ก็ไม่ได้อยากจะพูดจารุนแรงหรือว่า ต่อว่าอะไรบิ๊กหรอกนะ พี่แค่อยากจะบอกว่าคืนเงินพี่มาเถอะหนึ่งพันบาท แล้วไอ้เรื่องที่บิ๊กไปขโมยของที่บ้านพี่เนี่ยกล่องลังนั้นน่ะ บิ๊กช่วยไปบอกแม่ฟ้ากับตองด้วยเขาจะได้เลิกทะเลาะกันสักทีต้นเหตุทุกอย่างมันมาจากบิ๊กคนเดียวเลยนะ
โอโอเคครับพี่มายโอเคโอเคครับ นี่ครับเงินพี่มายหนึ่งพันบาท
นี่บิ๊ก พวกเราอะเห็นว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน แต่บิ๊กทำแบบนี้ได้ยังไง การขโมยของอะสักวันมันก็ต้องโดนจับได้อยู่ดี
ใช่ ถ้าบิ๊กยังทำแบบนี้อยู่อ่ะถ้าเกิดพี่ไม่มาหาบิ๊กแล้วเอาคลิปส่งให้ตำรวจขึ้นมาล่ะบิ๊กจะทำยังไง
เออพี่มายพี่มาย บิ๊กคืนเงินไปแล้วอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับบิ๊กขอร้องนะบิ๊กขอโทษ
เอาเถอะพี่ได้เงินคืนแล้วอ่ะพี่ก็ไม่ถือสาหรอกแต่พี่ขอนะบิ๊กอย่าทำแบบนี้อีกคนเราถึงจะรู้จักหรือไม่รู้จักกันแต่ก็ต้องซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงต่อกันนะบิ๊ก ความลับอะไรแบบเนี้ยมันไม่มีในโลกหรอกนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่กับพี่น็อตขอตัวกลับก่อนแล้วกันแล้วบิ๊กก็อย่าลืมไปอธิบายให้แม่ฟ้ากับตองเขาฟังด้วยเขาจะได้เลิกทะเลาะกันสักที
ครับพี่มายรับทราบครับพี่มายพี่น็อต ขอบคุณครับ
มาอยากกินข้าวอะไรไหมเดี๋ยวพี่ทำให้
บิ๊กเป็นพวกแกคนเดียวใช่ไหมหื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 มแกนี่หืม
แกนี่เองนะฮะ ทำให้ฉันโดนหยุมหัวเนี่ยฮะ ค่าทำผมฉันเสียเท่าไหร่ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยพอแล้วผมขอโทษ
ตอง ถ้างั้นเรามาดีกันก่อนละกัน มา
ก็ได้คุณป้า
อืม
ถ้าเราอยากจะหาเงินก็ควรใช้ให้มันถูกวิธีไม่ใช่ขโมยของของคนอื่น